โอเคกลับสวัสดีผู้เล่น Naraka ชาวไทยที่ด้วยนะครับผมเป็นยังไงบ้างห่างหายกันไปนานเลย พอดีว่าช่วงที่ผ่านมาผมเพิ่งกลับจากการไปเที่ยวนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีคลิปลง YouTube สักเท่าไหร่ แต่หลังจากกลับมาเที่ยวเนี่ยก็เห็นว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้วาง roadmap เอาไว้ ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ก็เลยเดี๋ยวจะมาสรุปให้กันฟังแล้วกันนะครับว่าซีซั่นหน้าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องแรกนะครับเขาจะมีการ rework ระบบ rune หรือว่า potential system ซึ่งไอ้ระบบนี้มันมีมาตั้งแต่เปิดเกมแรกๆเลยจนปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมแต่ในอนาคตเนี่ยเขาจะ rework ใหม่แบบยกแผงเลย ก็จะกลายเป็นหน้าตาแบบนี้แทน ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น สี่ สาย สายสีแดงเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของ ulti สายสีม่วงเนี่ยจะเน้นการเคาน์เตอร์และการช่วยเหลือ สายเขียวเนี่ยจะเป็นการเน้นจังหวะและ stamina สายน้ำเงินเนี่ยจะเป็นเรื่องของโชคแล้วก็ค่าเงินในเกม stat ที่ให้อัพในแต่ละสายเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ขนาดก็คือเล็กกลางใหญ่ โดยขนาดเล็กเนี่ยจะเน้นไปที่จำนวนและเปอร์เซ็นต์ ส่วนขนาดกลางและขนาดใหญ่เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ของสายนั้นๆ โดยเราต้องอัพเม็ดเล็กให้เต็มก่อนถึงจะสามารถขยับไปอัพเม็ดอื่นได้ เหมือนในระบบของ Showdown หรือว่าเส้นทางสู่เทพเลย โดยเราต้องอัพเส้นใดเส้นหนึ่งให้เต็มก่อนถึงจะปลดล็อกเม็ดใหญ่ได้ ซึ่ง point ที่มีให้อัพเนี่ยมีแค่ สิบแปด point เท่านั้น หมายความว่าเราไม่สามารถปลดล็อกทั้งหมดได้ แต่ก็มีพอที่จะทำให้เราสามารถปลดล็อกเม็ดใหญ่ได้ทั้งหมด สอง สาย ซึ่งระบบใหม่เนี้ยเขาก็ได้เพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ๆเข้ามาด้วย อย่างเช่นสายม่วงเม็ดกลางเนี่ยจะทำให้เราสามารถ dodge หลังจากเคาน์เตอร์ได้ด้วย ซึ่งก็เป็นคุณสมบัติพิเศษของสายนี้ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อัพสายเนี้ยก็คือ dodge ไม่ได้นะ ใครที่คิดว่าเคาน์เตอร์ได้แม่นได้บ่อยเนี่ยก็อัพไปเลย ยกตัวอย่างอีกอันนึงเป็นสายแดงเม็ดใหญ่ ซึ่งจะช่วยลดความเสียหายที่เราได้รับในขณะ ulti บอกเลยว่าสายแท้งน่าจะถูกใจสิ่งนี้ ส่วนสายน้ำเงินเนี่ยก็จะมีเม็ดที่ช่วยเพิ่มโชคในการเปิดกองทองและกองเขียว มีเม็ดที่ช่วยเพิ่มเงินจากการทำ quest แล้วก็มีเอฟเฟกต์ใหม่ๆอีกเพียบ ส่วนเรื่องต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของฮีโร่ใหม่แล้วก็การ rework skill และ ulti ของบางตัว หลังจากนี้เนี่ยฮีโร่ใหม่จะเข้า test server เร็วขึ้นนะครับผมเพราะว่าเขาต้องการ feedback อะไรที่มันมากขึ้น จะได้มีเวลาปรับนู่นปรับนี่ก่อนเอาเข้าเซิร์ฟจริง และแน่นอนว่าจะมีฮีโร่ใหม่ให้ลองเล่นในเซิร์ฟ test ในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ ส่วนเรื่อง rework skill กับ ulti เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันตอนนี้นะ โดยขอเริ่มจากฮาร์ดี้ก่อนฮาร์ดี้เนี่ยจะทำการรวม skill หนึ่งกับ skill สามเข้าด้วยกัน เช่นถ้ากด F และคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็น skill หนึ่งแต่ถ้ากด F และคลิกขวาเนี่ยจะเป็น skill สาม ส่วน ulti เนี่ยก็ได้ทำการลบ ulti หนึ่งออกไปเลยเหลือแค่ ulti สองกับ ulti สามเท่านั้น ส่วน ulti สองกับ ulti สามก็ได้มีการปรับค่า stat เพื่อความ balance มากขึ้น ส่วนเทียนไหเนี่ยก็ได้มีการลบ skill สามกับ ulti สองออกไปเพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้ แล้วก็ลบจุดอ่อนแอที่ขาออกเหลือแต่ที่หัวเท่านั้น นอกจากนี้ก็ได้มีการปรับให้การกระทืบกับการกระโดดเนี่ยมี combo ที่ใช้ได้ง่ายมากขึ้นด้วย ในส่วนของเยซานั้นก็ได้มีการลบ skill เอฟ สาม ออก แล้วก็เอาเอฟเฟกของ เอฟ สาม เนี่ยมาใส่ใน เอฟ สอง แทน ส่วน ulti วี สอง ดูดเลือดเนี่ยก็จะถูกเอาออกไปนะครับในส่วนของเทสซาเนี่ยเขาก็มี plan จะลบ skill เอฟ สาม กับ ulti วี สาม ออก แต่เขาก็บอกว่าพวก skill กับ ulti ที่เอาออกไปเนี่ยอาจจะเอาไปใช้ในโหมดอื่นในอนาคตก็ได้นะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มีแค่ สี่ ตัวที่มี plan จะ rework skill กับ ulti ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีตัวอื่นๆมาด้วยก็ได้ ต่อมานะครับจะเป็นโหมดบันเทิงโหมดใหม่ Hot Potato Counter ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโหมดสร้างห้องของเกมเกมหนึ่งวิธีการเล่นก็ง่ายๆ ถ้าเกิดว่ามีบอลจะมาหาเราเนี่ยเราก็กดตีหรือใช้ skill ก็ได้ในการตีบอลไปให้คนอื่น หรือจะคลิกขวาเพื่อส่งบอลให้เพื่อนก็ได้ ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยลูกบอลก็จะมีความเร็วขึ้นเรื่อยๆ ใครที่เคร่งเครียดจากการทำ combo ก็มาผ่อนคลายสมองที่โหมดนี้ได้ หรือเปล่านะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีโหมดบันเทิงอื่นๆเข้ามาด้วย ก็ต้องติดตามรอกันต่อไปนะ เรื่องต่อมาจะเป็นการปรับเปลี่ยนในโหมด Immortal War แล้วก็อื่นๆ ในซีซั่นหน้าเนี่ยโหมด Immortal War อาวุธที่เปิดจากกองเนี่ยจะมีระดับสูงสุดคืออาวุธฟ้าเท่านั้นนะครับ ส่วนอาวุธในระดับที่ดีกว่านั้นเนี่ยก็สามารถไปอัปเกรดได้ที่ร้านค้า เงินที่ได้จากการฆ่าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเวลาอีกด้วย กุญแจเนี่ยสามารถซื้อได้ในร้านค้าเหมือนกันนะ ของรางวัลในนั้นก็จะมีเยอะขึ้นแล้วก็มีกล่อง AirDrop ด้วย ส่วน Spirit Well เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนให้มาทำหน้าที่เป็น AirDrop แทน โดยมีโล่ป้องกันกระสุนจาก Third Party ของรางวัลเนี่ยก็จะมีพวก buff แล้วก็ใบชุบด้วย อันนี้ย้ำนะครับว่าเฉพาะโหมด Immortal War นะ โดยจะมีให้เล่นบน Test Server วันที่ สี่ เมษายนนี้ ส่วนโหมด Casual อื่นๆเนี่ยหลังจากซีซั่นหน้าก็จะเปลี่ยนจากการเวียนเป็นอาทิตย์เป็นเวียนเป็นชั่วโมงชั่วโมงแทน บางโหมดเราก็จะได้ไม่ต้องรอนานขนาดนั้น แล้วก็นอกจากนี้ในช่วงกลางเดือนเมษายนนี้ก็จะมีกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ด้วย นั่นก็คือปืน swarm น้ำซึ่งไอ้ปืนเนี่ยสามารถหาได้ตามกองทั่วไปเลย โดยกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเพราะงั้นเตรียมตัวชุ่มฉ่ำกันได้เลย ส่วนเรื่องแบบใหม่เนี่ยก็จะมาในช่วง Anniversary ของเกมนะครับผมก็น่าจะเป็นประมาณช่วงเดือนสิงหาคม เป็นอย่างที่คิดไว้เลยว่าปีละ map แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ซันวิงใน map โฮโลลอตส่วน skin collab กันดั้มของเยซานก็จะมาในซีซั่นนี้นะครับ โอเค และทั้งหมดนี้ก็เป็น preview ของซีซั่นหน้าและต่อๆไปนะ หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หรือว่าจะสนับสนุนด้วยการส่ง Super Thanks หรือว่าสมัคร Membership ก็ได้นะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน